ในคลิปนี้นะครับเราจะมาขาย cryptocurrency กันทำอย่างไรไปดูกันครับ รับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อสมัคร Binance ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปด้านล่างหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับต่อจาก EP ก่อนหน้านี้ได้ทำการซื้อ cryptocurrency ที่เรียบร้อย มาถึง EP นี้ก็ต้องขายนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ทำกำไรให้ดูนะฮะว่าเราต้องซื้อที่ราคาไหนขายราคาไหนขาดทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ เราต้องการทำเพียงวิธีการเท่านั้นว่าตอนซื้อซื้ออย่างไรและขายขายอย่างไรนะครับส่วนเรื่องของการทำกำไรถ้าเกิดเราซื้อตอนราคามันถูกและไปขายตอนราคามันแพงเนี่ยก็คือกำไรแต่ถ้าเกิดเราซื้อตอนแพงแล้วขายตอนราคามันถูกก็คือขาดทุนนั่นเองถ้าเปรียบเทียบกับทองคำในกรณีเราซื้อ ETH เนี่ยเหมือนกับเราซื้อทองคำนั่นเองถ้าเราซื้อมาในราคา 20,000 บาทนะครับและ ETH วิ่งขึ้นไปราคา 30,000 บาทเราซื้อ ETH มา 1 เหรียญเมื่อเราขายเราก็ได้ 30,000 บาทกำไร 10,000 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของหลักการซื้อขายทำกำไรทั่วไปนั่นเองแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูกันก่อนนะฮะว่าเราเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยเราซื้อไว้เท่าไหร่มันมีบันทึกไหมหรือว่าเราต้องจดเองนะครับจริงๆแอปพลิเคชันเนี่ยบันทึกรายการไว้ให้เราหมดแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปดูก็คือตรงนี้ฮะมันจะมีรูปกระดาษทางด้านขวาตรงนี้นะครับกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของประวัติต่างๆประวัติการซื้อขายนะครับประวัติออเดอร์นะครับที่เราเปิดออเดอร์คำว่าซื้อขายกับออเดอร์ต่างกันยังไงออเดอร์คือคำสั่งครับในกรณีที่เราจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อประวัติออเดอร์จะเกิดนะครับในกรณีที่ซื้อแล้วได้ซื้อก็จะมีประวัติซื้อขายโผล่ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับในกรณีที่เราตั้งว่าเราจะซื้อนะครับสุดท้ายแล้วเรายกเลิกอันนี้จะไม่เกิดประวัติซื้อขายส่วนถ้าเกิดว่าเราตั้งว่าเราจะซื้อแล้วได้ซื้อจริงๆนะครับมันก็จะมีทั้งประวัติออเดอร์และก็ประวัติซื้อขายก็คือสมบูรณ์นั่นเองเรามาดูประวัติออเดอร์กันนะครับก่อนหน้านี้ปองได้ทำการซื้อเอาไว้เป็น ETH THB และก็เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าออเดอร์นั้นเนี่ยมีรายละเอียดข้างในเป็นอย่างไร ตรงนี้เขาบอกด้วยว่าจับคู่สำเร็จนะครับในกรณีที่ยกเลิกเนี่ยมันก็จะเป็นเขียนว่ายกเลิกนั่นเองเราลองไปดูที่ประวัติซื้อขายครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีประวัติสำเร็จของออเดอร์ก่อนหน้าที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับซึ่งตรงนี้ประวัติซื้อขายเนี่ยจะเข้าไปดูรายละเอียดอะไรข้างในไม่ได้มันสรุปมาให้แค่นี้ถ้าอยากดูรายละเอียดลึกๆข้างในเนี่ยก็ไปที่ประวัติออเดอร์ครับรายละเอียดนะครับมีค่าธรรมเนียมมีค่า ทำรายการอะไรอย่างไรบ้างเราซื้อมาที่ราคานี้ครับ101644ถ้าเกิดว่าเราขายที่ราคาสูงกว่านี้ก็คือกำไรนั่นเอง เงินที่เราใช้ไปของออเดอร์นี้ก็คือ 1,321 บาท.372 ตอนนี้เราก็รู้แล้วครับว่าเราจะดูประวัติการซื้อขายอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปขายกันดีกว่ามาที่เมนูนี้ครับซื้อขายเราจะไปที่คู่ ETH THB ราคาขายที่ดีที่สุดตอนนี้อยู่ที่ 101,998 นะครับส่วนราคาซื้อที่ดีที่สุดก็คือ 101,875 ซึ่งมันสูงกว่าตอนเราซื้อมานิดหนึ่ง แต่เราไม่ได้ซื้อเยอะไม่ได้ใช้เงินจำนวนเยอะนะครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นกำไรเท่าไหร่ ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการขายเลยครับ ซึ่งในการขายเนี่ยเราขายแบบ limit ก็ได้นะครับ โดยแตกต่างจากตอนที่เราซื้อในคลิปก่อนหน้า เราใช้แบบ Market ก็คือจะเอาของเลยนะครับ ไม่สนใจราคาอะไรทั้งสิ้นต้องการของเลย แต่ในคลิปขายก็เลยอยากจะใช้วิธีการออกออเดอร์แบบ limit ก็คือฉันอยากขายแต่ว่าอยากขายที่ราคาเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีเสริมเพิ่มเข้าไปนะครับ แน่นอนฮะมันก็จะเลือกราคาปัจจุบันมาให้ ตรงนี้เราก็ให้ปรับเปลี่ยนราคาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งบอกก็อยากจะขายเกาะๆกับราคาที่ข้างบนครับ 102,000อ่ะลองขาย 2,100 แล้วกัน แล้วก็ทั้งหมดที่มีด้วย ETH ทั้งหมดที่เรามีนะครับ เราก็กดขายออเดอร์เราก็จะมีไปโผล่ขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะ จะเห็นเลยว่าเป็นออเดอร์ของเราเพราะมันจะมีเครื่องหมายลูกศรบอกเลยว่าออเดอร์เราเนี่ยอยู่ราคาไหน ตอนนี้ออเดอร์เราอยู่ตรงนี้นะครับ และเมื่อเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างจะเห็นรายการที่ถูกเปิดไว้นั่นคือออเดอร์ปัจจุบันนะครับ เหมือนว่าเราเนี่ยจะขายแต่ยังไม่ได้ขายนะครับ มันก็จะมีค้างอยู่ที่รายการที่เปิดไว้ เมื่อไรก็ตามที่มีการขายแล้ว รายการนี้ก็จะหายไปก็กลายเป็นประวัติการซื้อขายนั่นเองนะครับ โดยเราสามารถยกเลิกการขายของเราได้นะครับ โดยการกดปุ่มเหลืองตรงนี้แต่ตรงนี้ผมจะกดยกเลิกให้ดูนะครับ เนื่องจากเราตั้ง Order Limit เป็นแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาขายที่ราคา Market ไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนั้น Market เป็นเท่าไหร่ก็ขายไปเลย กดขาย ETH ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีการขายกลายเป็นเงินบาทแล้ว เราไปดูกันเล็กน้อยใน Wallet กันดีกว่า ว่าเราได้รับเงินบาทกลับมาหรือยังนะครับ ตอนนี้เงินบาทกลับมายัง Wallet เราแล้วนะครับ 1,329 บาทนั่นเอง แล้วถามว่าเราเหลือ ETH ไหม จากตอนแรกที่เราไม่มีเลยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันซิว่า ETH เราเหลือหรือเปล่านะครับ ขายได้หมดจดหรือไม่ โชคดีนะฮะที่เราขายได้หมดจดจนหยดสุดท้ายไม่เหลือเศษเหรียญ ETH ติดกระเป๋าเลยนะครับ ก็ลองไปย้อนดูคลิปตอนที่ทำการซื้อแล้วกันว่าปองใช้เงินไปเท่าไหร่ และตอนขายเนี่ยได้เงินกลับมาเท่าไหร่ มีกำไรหรือขาดทุนยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ จริงๆก็คืออยากจะซื้อตอนถูกขายตอนแพงเพื่อทำกำไรนั่นเอง ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการขายเหรียญนะครับบน Binance TH นั่นเอง ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่ง และกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.